ใช่ไม่ซ้ำใครก็คือจากเมื่อก่อนตัวเนี้ยไม่กี่ตังค์เรามาเพิ่มมูลค่าให้มันโดยการใช้งานปัก
ครับ อืม
เข้ามา
Everybody's guessing why I'm wearing a smile. Keep it a secret, that's not my.
อ่า
สวัสดีครับพวกเราสองคนเอกชาญนะครับ
สวัสดีครับผม ครับกับรายการนะครับ
พาไปคุยครับ
ลุยไปทั่วนะครับผม
ครับสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามาอยู่ที่ตึกแดงนะครับเดี๋ยวเราพามามาดูอะไรแปลกๆใหม่ๆกันนิดนึงนะครับ
อ่าตึกแดง อ่าไปกันเลยครับผม
ครับเดี๋ยวมาดูเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างที่น่าสนใจ
อ๋อสวัสดีครับผมผม
ครับ พบกับเจ้าของร้านนะครับ
โอ๊กนะครับเป็นเจ้าของร้าน Bedazzle Studio นะครับผม
อ่าเดี๋ยวพาชมเลยครับ
ร้านของเราจะเน้นงาน ดี ไอ วาย กับงาน Handmade ทั้งหมดนะครับเช่นคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่ออกแบบมาเพื่อคนไทยกับต่างชาติเวลาเราซื้อของฝากเป็น souvenir ก็คือ
ไม่ซ้ำ
ใช่ไม่ซ้ำใครก็คือจากเมื่อก่อนตัวเนี้ยไม่กี่ตังค์เรามาเพิ่มมูลค่าให้มันโดยการใช้งานปัก
ครับ อืม
เข้ามาใช่ครับ
ซึ่งอันนี้เราก็ดีไซน์ออกแบบเองหมดอยู่แล้ว
ใช่ ดูเป็นพรีเมียมส่วนงานนี้เป็นงาน
ครับ
ดี ไอ วาย เป็นงาน custom เอามีหลายเทคนิคมีทั้งงาน patchwork ปะติดปัก
อืม ทั้งผ้าทั้งปะทั้งปัก
ใช่ครับปัก ใช่
คือผสมผสาน
ใช่ก็มีแค่ตัวเดียว
ครับ
แต่ละตัวจะมีความแตกต่างกันทั้งหมด
คือ
คุณก็คือเป็น masterpiece ไปเลย
คือใครที่ชอบแนวนี้เนี่ยเรียกว่าไปใส่ที่ไหนไม่ต้องกลัวใครมาซ้ำมาเอ้ยเจอชนกันไม่มี
ไม่ซ้ำใช่ ส่วนงานนี้เป็นงานของคอลเลกชันล่าสุดเป็นของผู้หญิงเราก็ใช้เสื้อเก่าซึ่งเราไปซื้อมาซึ่งเป็นซึ่งแบบราคาซึ่งมูลค่ามันก็จะไม่แพงมากใช่ไหมครับมาเพิ่มมูลค่าให้มันในการใช้งานออกแบบเข้ามาผสม
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ แสดงว่าไอ้ตัวหลักแล้วก็มีเสื้อตัวนี้ตัวหนึ่งก่อนแล้วก็มาเพิ่มมูลค่าโดยการ
ใช่ ใช่ใช้งานปรับใช้ลูกไม้ใช้ผ้าใช้การดีไซน์ทั้งหมด
คือพอทำงี้ปุ๊บมันมันมี
มันเพิ่มมูลค่าขึ้นมา
มูลค่าขึ้นมาแล้วก็มีความสวยงามเพิ่มขึ้นชัดเจน
ใช่มันก็จะมีแค่ตัวเดียว
อ๋อ
คือคุณใส่ร้านเราอ่ะคุณจะไม่ซ้ำกับใครใช่
ไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยไปงานไหนไปที่ไหนแล้วไปเจอชนคือมั่นใจได้เลยว่างั้นเถอะถูกไหมครับ
ใช่ เนี่ยครับอันนี้คืองานมัดย้อมอะไรอย่างเงี้ยเอามาเพิ่มมูลค่างานวาดครับผมส่วนนี้เป็นงานกิโมโนไอ้นี่เป็นงาน
อ๋อ
patchwork เหมือนกันก็มีแค่อย่างละตัวกิโมโนพวกนี้ก็คือเราเอาใจต่างชาติหรือว่าคนไทยก็ได้ที่
ครับ อืม ครับ
ที่เขาอยากจะใส่เพื่อแบบอยากให้ตัวเองโดดเด่นมีแค่ตัวเดียวในโลกเหมือนกัน
อ่า ซึ่งลูกค้ากลุ่มที่ชอบเนี่ยคือแน่นอนว่าเขาก็จะชอบแนวนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นลูกค้าที่แบบใส่แบรนด์เนมมานานแล้วก็บอกว่ารู้สึกว่าแบรนด์เนมมันก็ทำมาหนึ่งคอลเลกชันก็มีหลายตัวถูกไหมครับแต่ถ้างานเรามีแค่ตัวเดียว
อ่า ก็ ก็ซ้ำอยู่ดี ใช่
ใช่
คือคือมันมีความต่างชัดเจนกับแบรนด์เนมตรงนี้แหละว่าเราไม่ซ้ำใครแล้วก็
ใช่
มีแค่หนึ่งเดียวบางคนเนี่ยจะชอบความเป็นหนึ่งเดียวที่แบบเฮ้ยฉันใส่ตัวนี้แล้วมั่นใจได้
ใช่ เหมือนตัวนี้เป็นคอลเลกชันที่ต่างชาติชอบมากที่สุด ทั้งอาหรับ
อืม ครับ
ทั้งทั้งทั้งยุโรปแล้วก็ทั้งเอเชีย
ครับ
โดยเฉพาะอาหรับจะค่อนข้างชอบมากจะค่อนข้างขายดีมาก
ครับ ครับ
เพราะว่างานตัวนี้เหมือนตัวเดรสเองเนี่ยเป็นเป็นงานที่มีที่มันทำยากอยู่แล้วคืองานอาจจะเป็นงานพิมพ์บล็อก
ครับ อืมอ๋อ
มัดย้อม
เป็นเป็นเป็นผสมผสาน
ใช่เหมือนตัวเนี้ยเป็นการพิมพ์บล็อกมัดย้อมกัดกรดคือตัวเดรสเองมันก็ unique อยู่แล้ว
ครับ ครับ
เราก็คือเพิ่มงานปักเข้าไปอีก
อ๋อ
มันก็ยิ่ง unique เข้าไปอีก
อา
อ่าทีนี้เวลาเขาใส่เขาจะรู้สึกว่าเป็นพรีเมียมเพราะว่างานพวกเนี้ยดูเผินๆเหมือนงานมัดย้อม
อา ใช่
แต่จริงๆมันไม่ใช่งานมัดย้อม
อา
ใช่เนี่ยเราเอาลายชาวเขามาทำอะไรอย่างเงี้ย
คือ อา คือเรียกว่า
เนี่ย
ไม่ใช่ไปซื้อที่ไหนก็ได้ แล้วก็
ใช่ แล้ว
ไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้ย อยากได้ปุ๊บจะมีเลยแบบนี้บางทีอาจต้องสั่งก่อนใช่ไหมครับ
ไม่ได้ ต้องสั่งก่อนแล้วก็เออเรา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 ทำงานพวกนี้ขึ้นมาเพื่อว่าเหมือนกับงานก๊อปปี้มันจะทำยากด้วย
อืม อา ใช่
เพราะว่าเราเราก็รู้ว่างานแฟชั่นมันมาเร็วไปเร็วแล้วงานก๊อปปี้ก็จะเร็วตามไปด้วยดังนั้นเนี่ยงานพวกนี้เราต้องทำออกมาให้มันแบบว่าเอ่อการก๊อปปี้มันจะยากขึ้น
ครับ อืม คือ คือก๊อบปี้ได้
งานลอกเลียนแบบจะยากขึ้น
แต่ว่าไม่ง่ายแหละนะครับ
ใช่ส่วนงานที่โดดเด่นสำหรับผู้ชายผู้ชายส่วนใหญ่ที่ต่างประเทศเขาจะใส่ประมาณนี้
อ๋อ แนวนี้เลย
พวกพังอะไรดูได้ครับเป็นงานปักที่ค่อนข้างละเอียดคือ
ครับ
งานโอโกตูของฝรั่งเศสอ่ะเขาจะบอกว่าโอโกตูของเขาดูไม่ทันสมัย
อืม
ดูดูดูไม่แรงดูอย่างเงี้ยพอมาเจองานเราเขาบอกว่าอุ้ยเขาไม่เคยเห็น
ครับ อืมอ๋อ
ซึ่งเป็นงานปักมือทั้งหมด
อา คือเขาก็เห็นเลยว่ามันงานปักมือทั้งหมดอยู่แล้ว
ใช่ ใช่เป็นงานปักมือทั้งหมดซึ่งในประเทศไทยเนี่ยงานร้านอย่างผมเนี่ยมีอยู่ไม่เกินห้าหกล้าน
อ๋อ แล้วก็จริง ๆ มันไม่ซ้ำแนวกันอยู่แล้ว
มันไม่มันมันก็ไม่ซ้ำแนวกันเลยซึ่งแต่ละคนก็มีความแตกต่างซึ่งกันและกัน
ครับ มีมีมีไอเดียของตัวเองอยู่ว่าจะแนวไหน
ใช่ ใช่
ก็แปลกใหม่ดีครับ แล้วก็คือใครที่ชอบแนวนี้เนี่ย ที่นี่นี่รับรองว่ามีอะไรให้ได้เลือกได้สนใจนำไปใส่กันที่แบบว่ามีความโดดเด่นเป็นของตัวเอง
ใช่เหมือนคนที่เสพงานศิลปะครับถือว่าเราทำงาน art ขึ้นมาหนึ่งชิ้นเป็น masterpiece มาหนึ่งชิ้นคุณใส่เหมือนใส่งานศิลปะเข้าไปในตัวคุณนะครับมันจะมีความโดดเด่นความไม่เหมือนใครขอให้คุณเข้ามามาเลือกชมมาเลือกดูก็ได้เหมือนคุณมาดูแกลเลอรี่อะครับมาแกลเลอรี่
อา ใช่
art อย่างหนึ่งงานแกลเลอรี่เกี่ยวกับเสื้อผ้าเนี่ยครับดูเสร็จคุณไม่ซื้อไม่เป็นไร
อืม อืม
เรายินดีเราเราพร้อมที่จะพูดคุยได้ครับ
ครับ
ครับผม
ก็ยังไงก็มากันได้ที่ตึกแดง
ใช่ครับตึกแดงชั้นสามครับโซน
นะครับ
A ติดบันไดเลื่อนเลย
ครับ
ครับ
ก็ขอบคุณนะครับที่ ที่ชมกันมา แล้วก็ฝากด้วยว่าถ้าใครชื่นชอบมาคุยมาชมมาดูกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Mm-hmm. Everybody's guessing why I'm wearing a smile. Keep it a secret, that's not my style. She's my beautiful.